ทีนี้เรามาต่อการว่างงานนะคะ การว่างงานหมายถึงอะไร เขาบอกว่าการว่างงานหมายถึงภาวะการที่บุคคลที่มีตั้งแต่อายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป ซึ่งในสัปดาห์แห่งการสำรวจเนี่ยไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะคะ แม้แต่1ชั่วโมง แต่พร้อมที่จะทำงาน เพราะฉะนั้นการว่างงานเนี่ยมันมีอยู่2ประเภท คือการว่างงานแบบเปิดเผยกับการว่างงานแบบแฝง การว่างงานแบบเปิดเผยเป็นยังไง เช่นอะไร เราเห็นง่ายๆเลยก็คือเรียนจบมาแล้วไม่มีงานทำอยู่บ้านเฉยๆที่เราเห็น นั่นคือการว่างงานแบบเปิดเผยนะคะ มีความรู้มีแรงที่จะทำมีอายุถึงวัยทำงาน แต่ไม่มีงานทำนี่คือการว่างงานแบบเปิดเผย แต่การว่างงานแฝงเป็นยังไง การว่างงานแฝงอย่างเช่นเราเนี่ย นะคะ บ้านเราค้าขาย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปเรียนหนังสือแล้วเรามาช่วยพ่อแม่ในช่วง เรียนจบแล้วเนี่ยนั่นคือเธอมาว่างงานแฝงคือถึงเธอไม่ช่วยรายได้เขาก็เท่าเดิมนะคะไม่ได้แตกต่างเลยนะทีนี้บุคคลมันก็มีบุคคลจำพวกหนึ่งที่ไม่ถือว่าไอ้กลุ่มเนี้ยอยู่ในวัยทำงานนะคะกลุ่มแรกคือคนแรกก็คือนักเรียนนักศึกษาที่เรียนเต็มเวลาอย่างเช่นพวกเราเนี่ยถือว่าไม่ใช่คนที่อยู่ในวัยทำงานนะลูกเขามีข้อยกเว้นและกลุ่มพวกนักบวชนักพจน์และพระภิกษุสงฆ์เนี่ยพวกนี้ก็ถือว่าไม่ใช่อยู่ในกลุ่มวัยทำงานแล้วก็ผู้เกษียณอายุผู้พิการผู้เจ็บป่วย นะคะก็ไม่ถือว่าเป็นกลุ่มวัยแรงงานแล้วนะคะแล้วก็คนที่ทำงานในครัวเรือนเช่นแม่เราเนี่ยมีอาชีพเป็นแม่บ้านนะคะเราไม่ถือว่าเป็นแรงงานแต่ถ้าเธอจ้างแม่บ้านมาทำงานบ้านแล้วมีค่าจ้างให้เขาคนนั้นเขาถือว่าเป็นคนที่อยู่ในกำลังแรงงานในวัยที่อยู่กำลังแรงงานนะคะทีนี้เรามาดูสาเหตุของการว่างงานมันเป็นยังไงเขาบอกว่าสาเหตุของการว่างงานเนี่ยก็คือการว่างงานตามปกติในตลาดแรงงานมันเป็นยังไงการว่างงานในตลาดแรงงานตามปกติคืออัตราการทำงานนั้นเต็มนะคะไม่มีงานให้เราทำนะคะการว่างงานเกิดขึ้น นะคะเกิดขึ้นในตลาดแรงงานนะคะว่าไม่มีอัตราตำแหน่งนั้นเต็มไม่มีใครจ้างนี่คือลักษณะการว่างงานตามปกติในตลาดแรงงานนะหรืออีกอันนึงก็ประเภทอีกอันนึงก็คือประเภทแบบว่าได้งานไม่ตามประสงค์นะคะ ได้งานไม่ตามประสงค์เช่นอะไรเงินเดือนนะคะอยากจบนี่มาอยากทำไอ้ที่ตัวเองจบแต่ไม่ได้งานตามที่ประสงค์นะก็ไม่ชอบก็เลยไม่ทำนะอันที่สองการว่างงานเนื่องจากโครงสร้างเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงเช่นอะไร อุตสาหกรรมเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยโรงงานปิดเยอะโครงสร้างเศรษฐกิจก็เปลี่ยนแปลงคนก็ตกงานกลับมาบ้านก็มาเปลี่ยนเป็นโครงสร้างเกษตรหรือโครงสร้างเกษตรนะคะช่วงหน้านาแรงงานอุตสาหกรรม นะคะ ไม่มีเพราะว่าโครงสร้างของเกษตรเปลี่ยนมาเป็นเกษตรคนมาทำงานด้านการเกษตรมากมันก็มีผลทำให้แรงงานด้านอุตสาหกรรม ว่างงานเกิดขึ้นนะคะไม่มีเพราะว่าหนีมานะคะอันที่3คือการว่างงานเนื่องจากวัฏจักรเศรษฐกิจพูดถึงวัฏจักรเศรษฐกิจคืออะไรวัฏจักรเศรษฐกิจครูมาอธิบายรูปข้างล่างนี้นะวัฏจักรเศรษฐกิจในโลกนี้จริงๆแล้วมันมีหลายทฤษฎีนะคะแต่ทฤษฎีที่อาจารย์จะหยิบยกมาให้เนี่ยมันจะดูง่ายซึ่งในวัฏจักรเศรษฐกิจในโลกนี้ทุกประเทศจะเหมือนกันหมดเลยว่ามีอยู่4ระยะนะคะเธอจะเห็นว่าประเทศเรามีช่วงหนึ่งที่เศรษฐกิจรุ่งเรืองรุ่งเรืองเสร็จตกต่ำนะคะมันจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นในวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยจะมีอยู่4ระยะระยะที่1ก็คือมันเหมือนกับภูเขานะลูกนะเหมือนกับภูเขาไอ้ที่อยู่ตีนเขาเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็ เนินเขาขึ้นไปไปสู่ยอดก็จะเป็นลักษณะ เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวนะแล้วก็บนยอดเขาก็คือเป็นช่วงที่เศรษฐกิจกำลังรุ่งเรืองนะแล้วก็ลดลงมาคืออีกฝั่งหนึ่งเป็นหน้าผาก็จะเป็นลักษณะเศรษฐกิจถดถอยแล้วมันก็จะเคลื่อนเป็นตกต่ำแล้วก็รุ่งเรืองแล้วก็เป็นฟื้นตัว รุ่งเรืองแล้วก็ถดถอยมันจะเป็นอยู่4ระยะเพราะฉะนั้นในระยะหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ในคุมทั้งหมด4ระยะมันจะอยู่ในรอบของ12ปีนะแต่ทุกวันนี้มันจะลดลงมาแล้วนะเหลือ8ปีเหลือ10ปีบ้างนะคะระยะของมันจะแคบลงนะคะเพราะว่าอะไรความทันสมัยของเทคโนโลยีเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญนะทีนี้การว่างงานอีกอันหนึ่งคือการว่างงานเนื่องจากค่าแรงไม่ยืดหยุ่น ก็คืออะไร ทำมา10ปีก็ 5,000 เดือนนี้ก็ 5,000 ไม่เคยมีโบนัสไม่มีอะไรมันก็ทำให้กำลังแรงใจของคนหมดไปก็ลาออกจากงานก็คือเกิดจากค่าแรงไม่ยืดหยุ่นนะคะต่อไปจะเป็นผลเสียของการว่างงานนะคะ